วันนี้มีประเด็นร้อนบนโซเชียล จะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆ เรื่องก็เริ่มจากอดีตนางงามกัมพูชา โซเชียรี่บีโพสต์ภาพชุดใหญ่ที่เธอสวมใส่ชุดอัปสราอย่างอลังการ พร้อมแคปชั่นที่ว่า "Nothing is better than the original" ซึ่งเป็นประโยคที่ทรงพลังมาก ถ้ามันมาจากคนที่เป็นต้นฉบับจริง ๆ แต่ในบริบทนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนการประกาศชัยชนะทางวัฒนธรรม ที่ดูจะมีความผิดเพี้ยนไปเสียหน่อย เพราะข้อมูลและหลักฐานที่ชาวเน็ตไทยนำมาแย้งนั้น ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ชุดที่ว่านั้น made in Thailand การโพสต์ภาพที่ดูสวยงามและยิ่งใหญ่ในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างนครวัด พร้อมกับคำอ้างที่หนักแน่นว่านี่คือ ของแท้ดั้งเดิม จึงเป็นการกระทำที่จุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ยาก โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร สามารถเข้าถึงได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว การที่ชาวเน็ตไทยหลายคน พร้อมใจกันเข้าไปแสดงความคิดเห็นเชิงประชดประชัน จึงไม่ใช่แค่การล้อเลียนธรรมดา แต่เป็นการทวงคืนความถูกต้องทางข้อมูลที่พวกเขามีอยู่ในมือ ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาการเคลมวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซาก เรื่องนี้สะท้อนถึงปัญหาที่สังคมโซเชียลคุ้นเคยกันดี คือการเคลม หรืออ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา หรือวัฒนธรรมของผู้อื่น การที่นางงามคนนี้เลือกใช้ชุดที่ชาวเน็ตอ้างว่าสั่งซื้อจากไทย และมีลักษณะคล้ายคลึงกับชุดที่ใช้ในการแสดงรำของไทยหลายงาน แต่กลับบอกว่าเป็นต้นฉบับของกัมพูชาเองทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมากๆ มันคือการเล่นกับความรู้สึกของคนในชาติ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ซึ่งคนไทยหลายคนมองว่าเป็นการขโมย หรือลอกเลียนแบบที่ไร้ซึ่งความเคารพต่อเจ้าของวัฒนธรรมที่แท้จริง ดังนั้น คอมเมนต์ที่ออกมาจึงมีทั้งประชดประชัน การให้ข้อมูลที่ถูกต้อง และการตั้งคำถามที่จี้จุดอย่างตรงไปตรงมาเช่น Original แบบไหน หรือต้นฉบับกี่โมง ซึ่งคำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบจากเธอ แต่เป็นการสื่อสารไปยังสังคมในวงกว้าง ว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ การที่ชาวเน็ตไทยบางส่วนก็แสดงความเข้าใจว่าทำไมนางงามคนนี้ถึงมีความมั่นใจได้ขนาดนี้ โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะเป็นเพราะข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่คลาดเคลื่อน หรือการถูกปลูกฝังข้อมูลที่ผิดเพี้ยนตั้งแต่เด็กทำให้พวกเขามีความภูมิใจในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าหากมองในมุมนี้แล้ว เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่ความตั้งใจที่จะเคลม แต่เป็นผลิตภัณฑ์ของระบบการให้ความรู้ที่ผิดพลาดตั้งแต่ต้น
โดยสรุปแล้ว เรื่องของนางงามกัมพูชาคนนี้จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องดราม่าเล็กๆ บนโลกโซเชียล แต่เป็นการสะท้อนถึงประเด็นทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็สามารถจุดประกายให้เกิดการถกเถียง และแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวางเลยละเพื่อนๆ
วิวัฒนาการของเครื่องแต่งกายไทยโบราณ หรือชุดไทย สะท้อนให้เห็นถึงการเดินทางทางประวัติศาสตร์อันยาวนานของราชอาณาจักร โดยพัฒนาผ่านยุคสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ในสมัยอยุธยา พศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ ชุดราชสำนักได้พัฒนาไปสู่ความซับซ้อนอย่างมาก โดยมีการปักด้ายทองคำและประดับธัญมณีอย่างวิจิตรบรรจง แม้จะมีการสูญเสียเครื่องแต่งกายดั้งเดิมจำนวนมากไปในระหว่างความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ แต่ประเพณีก็ได้รับอนุรักษ์ไว้ผ่านพงศาวดารและภาพวาดทางศิลปะ โดยในยุครัตนโกสินทร์ปัจจุบัน ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์การออกแบบที่ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ขึ้นใหม่ จากภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดโบราณ และบันทึกของราชสำนัก ชุดไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับตกแต่งเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง ซึ่งช่วยเสริมและขยายการเคลื่อนไหวของนักเต้น โดยยึดถือตามกฎเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน องค์ประกอบต่างๆ เช่นชฎาอันสูงสง่า ปลายนิ้วที่เรียวแหลมที่เรียกว่า จีบ และเสื้อรัดรูปที่เรียกว่า สไบ ได้รับการออกแบบมาเพื่อเน้นและเสริมการเคลื่อนไหวและท่าทางเฉพาะ การใช้สีทองและอัญมณีเป็นหลัก เป็นสัญลักษณ์ของแสงศักดิ์สิทธิ์และดวงดาวบนท้องฟ้า ซึ่งเปลี่ยนนักเต้นให้กลายเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตในตำนาน โจงกระเบน ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายส่วนล่างแบบดั้งเดิมที่สวมใส่กันทั่วไปในประเทศไทย กัมพูชา และลาว สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมร่วมกัน ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีป สไบ ซึ่งเป็นผ้าคลุมไหล่ ก็มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ ที่อาจได้รับอิทธิพลจากสารีของอินเดีย ภูมิศาสตร์ที่หลากหลายของประเทศไทย ได้ก่อให้เกิดรูปแบบการเต้นรำในภูมิภาคที่แตกต่างกัน ซึ่งแต่ละรูปแบบมีองค์ประกอบเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นภาคเหนือที่มีอิทธิพลล้านนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานที่มีอิทธิพลลาวกัมพูชา ภาคใต้ที่มีอิทธิพลอิสลาม และภาคกลางซึ่งเป็นรูปแบบราชสำนักที่วิจิตรบรรจง และเป็นที่รู้จักมากที่สุด
ในนาฏศิลป์ไทยแบบคลาสสิก มีชุดไทยพระราชนิยมที่แตกต่างกันถึง เก้า ชุด ซึ่งแต่ละชุดสอดคล้องกับตัวละครและประเภทการแสดงที่เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น ชุดไทยบรมพิมานสำหรับสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์ ชุดไทยจักรีสำหรับตัวละครราชวงศ์จากมหากาพย์รามเกียรติ์ และชุดไทยศิวาลัยสำหรับตัวละครหญิงที่สง่างาม การสร้างสรรค์ชุดไทยแต่ละชุด ต้องใช้เวลาหลายร้อยถึงหลายพันชั่วโมงของงานฝีมือเฉพาะทาง โดยมีช่างฝีมือหลายคนร่วมกันสร้างสรรค์ เหตุการณ์โซทารีบีไม่ใช่เหตุการณ์โดดเดี่ยว แต่เป็นการแสดงออกล่าสุดของข้อพิพาททางวัฒนธรรมและดินแดนที่ฝังรากลึก ซึ่งเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชามาอย่างยาวนาน ความตึงเครียดเหล่านี้มีรากฐานมาจากการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางประวัติศาสตร์ เช่นการที่อาณาจักรอยุธยาของไทย ค่อยๆ เข้ามาแทนที่อาณาจักรขอมที่เสื่อมลงในศตวรรษที่ สิบสี่ และการกำหนดเขตแดนที่กำหนดโดยสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในยุคอาณานิคม ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยจุดปะทุที่สำคัญ ข้อพิพาทชายแดนยืดเยื้อเหนือปราสาทพระวิหาร ซึ่งถูกนำขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปีพศ หนึ่งเก้าหกสอง และเกิดการปะทะทางทหารในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และล่าสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์จลาจลในกรุงพนมเปญในปีพศ สองพันสาม ซึ่งเกิดจากรายงานเท็จว่านักแสดงหญิงไทยอ้างว่านครวัดเป็นของไทย นำไปสู่การเผาสถานทูตไทย และตัดขาดความสัมพันธ์ทางการทูตชั่วคราว ข้อพิพาทที่ดำเนินอยู่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ เช่นการถกเถียงเรื่องมวยไทยหรือกุนขแมร์ โซเชียลมีเดียได้กลายเป็นเวทีหลักที่ความตึงเครียดทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ได้ถูกนำเสนอซ้ำและขยายใหญ่ขึ้น และยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องสังเกตว่าโซทารีบีเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อถกเถียงอื่นๆ กับองค์กรที่นำโดยไทยในไม่นานมานี้ด้วยค่ะ การที่เธอถอนตัวจากการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่กัมพูชาถูกถอดจากการเป็นเจ้าภาพร่วมอย่างกระทันหัน ท่ามกลางข้อกล่าวหาเรื่องความไม่เป็นมืออาชีพจากประธาน เอ็ม จี ไอ และข้อกล่าวหาว่าไม่ให้เกียรติจากฝ่ายกัมพูชา น่าจะส่งผลให้ความคับแค้นของกัมพูชาต่อไทยที่มีอยู่แล้วยิ่งทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น และยิ่งกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยมที่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์สาธารณะของเธออีกด้วยค่ะ